ให้เบียร์ปิดอีกแล้ว
เอา
โอเค
ความระบอกเด้อ
ปิดทางเลย
ป้าเป็นพยาน
อืมว่าอันสายตาสิดีบ่
แม่เอาเลย
ปิดเรียกไปเลย
เสียง
ไม่ไม่เที่ยวคนนี้ต้องคนเอาเลยปิดเลย
ข้างไหน
อันนี้ก่อนนะอ่าขาววะเฮ้ย
เฮ้ย
สุดยอด
บ่ได้บ่ได้เจ้าขี้โกงเจ้าขี้โกง
กี่โกงเอาไว้
แล้วไหนแล้วกี่โกงยังไหน
เอาขานี่เอาขานี่เอาที่นี่
เออ
เอาเด้อ
พี่นก
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาไว้
เดี๋ยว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 
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้
เอ้ย
สุดยอด
ได้ได้นะได้นะ
เก่งมาก
เอาคนดูว่าใจค่ะเนี่ย
สุดยอด
คนดูว่าใจ
เจ้าตาดีเนาะ
ตาดี
แกยิ้มได้ได้มาทำมาแกล้งยังใจยิ้ม
แก
ไม่ได้แกล้งอย่างเลย
เออ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เพราะว่าฟังจากเสียงควายเนาะเรา
ว่าไอ้น้องเราอันนั้นเรา
ฮะน้องเขาก็หัวไปงั้นแหละ
เดี๋ยวฟังจากเสียงควายเนาะแบบ
ยายหัว
แสดงว่าเอ้ยตาดีด้วยไงตาดีด้วยเนี่ย
ตาดี
แสดงว่าตาดีอยู่
ยายหัวทำไมเนี่ย
เอาสาวอยู่เนาะ
เออ
ตาดีใส่แว่นอยู่
แต่ว่าเอ้ยใส่แว่นเห็นไหมไม่ต้องใส่แว่นก็ได้
แม่น
พี่ตั้มมาแล้วพี่ตั้มมาแล้ว
ใส่แบบเพื่อความชัดเจนไง
ครับ
ขอสวยครับคน
ขอบคุณค่ะ
อร่อยมาก
เอาพี่ตั้มมาละ
ไอ้ตั้มเอาไอ้ตั้มเอาไอ้ตั้มมาทดสอบสายตาว่ายังเป็นบาวบอ
แม่น
เออต้องไอ้ตั้มแต่เป็นสาวเหรอเด้อแต่ยังอายุแบบว่าสิบเจ็ดสิบแปดอ้อๆมาไม่ไอ้
พี่ตั้มอ่ะพี่ตั้มพิสูจน์ทดสอบสายตา
ไปพี่ตั้มมาทดสอบสายตา
ว่า
เดี๋ยวเสร็จแล้วเล่นเกมเสร็จแล้ว
ยังวะได้ยินแต่เสียงหัว
โอเค
มาตายพี่ตั้มนะครับ
เอาพี่ตั้ม
ไหนไหนเรียนตรงไหนครับเรียนตรงไหน
นี่นี่ไอ้นั่งเลย
นั่งนั่งนั่ง
นี่ไอ้ก็คือ ทดสอบด้วยว่าเมื่อคืนนี่ไอ้
อ่าฮะ
เมาวอยังเมาหรอ
เออ
มานี่ไอ้ไอ้คือนี่ปุ๊บนี่
ครับ
จะให้ไอ้ที่เนี่ยเขานี่บอปิดตาเด้
ปิดตา
ได้ให้ไปจับให้เนาะ
เอาแล้วเอาแล้ว
โอเค
ปิดยังไงเอามือเอาเอามือผมปิดเองเหรอ
บอไปไปปิดให้หรือไอ้นกปิดบ่ไอ้นกปิดบ่
เบียร์เบียร์เบียร์แหละ
เบียร์เปลี่ยนแหละ
ไอ้เบียร์บ่เอาโอเค
อุ้ยอันคนคนที่เห็นเป็นหู้คือคือคนผู้ตาเสียงกันคือ
ผมปิดเองก็ได้ไอ้ผมปิดเองก็ได้
โอ้โกงเนี่ยไอ้โกงเนี่ยได้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสองเอาสองชั้นผมปีนทั้งที่แล้วไอ้ไอ้ปิดอีกเทื่อนึงมันยังมี
เอามือไหนแย่มาดิเอามือไหนแย่มาดิ
โอ้ได้
เอาสักทีเถอะ
เอา
ตั้มได้แล้ว
เอายอมเอายอมยอมยอม
มันคือสุดท้ายแล้วเออ
เอาปิดเอาปิด
เอาเลยนะ
อะไรนะ
เอานะ
อาจารย์บอกว่ามันต้องปิ้นอย่างไอ้รับตาเอง
เอาปิดเลยเอาเอาเอาแง่เลยปะเนี่ย
แง่ไอ้แง่
เอาปิดข้างเดียวเหรอ
ข้างเดียว
แย่
ยังเป็นบาวบ่เนาะบัดนี้เลย
จึ๊บ
จึ๊บ
เอาเอาให้เข้าให้เข้า
เขาเด้อ
ต้องปิดอีกข้างนึงมันผมถนัดขวานะ
โอเค
อ่าอีหยังอันนี้เข้านะเข้าหนึ่งสองสาม
ตาพอดี
สายตา
ไม่ได้
ไม่ตอนตอนปิดข้างนี้เราหลับตาไงมันมันเลยมัวไง
ขออนุญาตด้วยจ้ะพี่ขออนุญาตจ้ะ
ตาหัวมานี่กันมานี่กัน
ตามตาตายังยังโมนิ่งมาเลยแต่ว่าเอื้อยนี่ได้อยู่
แต่ก็ถ่ายรูปกู
แม่ถ่ายรูปให้ภาษาเบิ่งแม่
โอเคโอเค
เอาไป
เดี๋ยวมาแล้วสามสลึงนี่สามสลึง
ก็เป็นเป็นกีฬากีฬาแบบทดสอบแสดงว่าไอ้ตั้มเริ่มเริ่มมิ่งแล้ว
ถ่ายรูปคู่หน่อยส่งให้ภาษา
ตั้มเริ่มมิ่งแล้ว
ถ่ายรูปคู่ใช่ไหม
ถ่ายรูปคู่ให้ภาษาดูหน่อยดิ
พอเปลี่ยนข้างปุ๊บมันเลยมัว
เออใช่ใช่ใช่
เลยแทงไม่เข้า
เดี๋ยวเราแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายรูปคู่ก่อน
ถ่ายรูปคู่
เอาถ่ายรูป
เออถ่ายรูปทีลึกทีลึกทีลึกอ่าทีลึกอ่า
เล่นเกมไปแล้ว
ใช่มา
เดี๋ยวใครเล่นเกมก็จะถ่ายรูปคู่ไว้ก่อน
ทีลึกทีลึกทีลึก
มาอาทีละลึกอ่ะอันหนึ่งสองสามเอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกเอาอีกกล่องอันนี้ผู้เฒ่าตาม่วงว่ากล่องม่วง
กล่องม่วงมาจ้ะเปลี่ยนกล่องใหม่เด้อ
ดีบอพี่ตั้มเลี้ยงหนูไหมขอบคุณค่ะเราเข้าเราเข้าป่าไงเราต้องพรางตัวได้แมงสดิ้งจำเราไม่ได้ไปตอนคืนฮะ
โชว์ผักหน่อยได้ไหมเนี่ย
ทำไมต้องโชว์ผัก
นี่ไง
ใช่เอาไว้เด้อจุดเด้อ
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิพี่ตั้มเอาใหม่ดิ
สีมันสวย
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
น่ากิน
โอเค
ต้องมีดอกไม้สีแดงมาเลี้ยงถูน้
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกยังไงโดนสามสลึงแก
ก็
เอาละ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 กินต่อกินต่อเออ
แล้วพี่ตั้มรู้ไหมใครเป็นคนโดนคนแรก
กินต่อกินต่อ
อืม
ต่อ
ใครลูกกูด้วย
โอเคโอเค
ก่อนทำสลึงเคาะให้วันนี้
เพื่อความสุขของทุกท่านทำได้
ำอ๋อของเขาเนี่ยยังเหลือ
เสร็จแล้ว
เลย
ขายแมงสดิ้งต่อ
จ้า
อ่ะขายแมงสดิ้งต่อ
แมสดิ้งเนาะโลโลละร้อยห้าสิบบวกค่าส่งห้าสิบบาทสองร้อยส่งถึงห้างเลย
แอดมิน หารับออเดอร์อยู่นะจ๊ะแอดมิน
ส่งแบบแช่แช่แข็ง
อ่ะบอกเบอร์ใหม่ด้วยค่ะ
เบอร์
พี่ตั้มได้ไม่ปวดหัว
อ่าเบอร์
อ่ะถือผักด้วยถือผักด้วยงามงามถือผักเออ
เบอร์เมมเบอร์ขึ้นไลน์เลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง
ค่ะ
แปด หก เก้า
โอเค
สี่ สี่ หนึ่ง เก้า
ไม่เห็นผักไม่เห็นผัก
สี่ สี่ หนึ่ง เก้า
อ่า
คือตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้รถรถขนส่งแช่เย็นก็จะมารับของ
ครับ
ออเดอร์ หกสิบ ออเดอร์ที่สั่งมาจากทางพี่ๆที่ช่วยไลฟ์ขอบคุณมากๆ
โอ้
แล้วก็ทุกท่านก็จะบอกว่าเป็น เอฟ ซี สามสลึงด้วยอ่าแล้วก็เมื่อกี้ทางคุณอาได้แจ้งอ่าเขาเรียกว่าลุ้นลุ้นไปเที่ยวเกาะเสม็ดด้วยสำหรับ เมื่อครบอ่าคนซื้อ ห้าร้อย คนจาก เอฟ ซี ของทุกท่านนะครับ
อ่า
เพราะตอนนี้ หกสิบ แล้วนะฮะ
อืม
อ่าเมื่อกี้วันอ่าเมื่อกี้ก็ได้อีกสองออเดอร์น่าจะเป็น หกสิบ เจ็ดสิบเกือบหกสิบ
อ๋อ
เกือบ เจ็ดสิบ ประมาณนี้
รู้เนี่ยนะแล้วไอซีทุกท่านนะคะรู้เนี่ย
ห้าร้อยคนเมื่อไหร่
ห้าร้อย คนก็น่าจะไม่ไกลเกินเอื้อมที่จะได้จับ คือเป็นเหมือน random
ซื้อ ซื้อแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็ได้แล้ว
ซื้ออะไรก็ได้
อืม
อ่า มีอ่าแจวแจวสดิ้งอ่าปกติก็
อืม
ร้อยห้าสิบ เพราะว่าตอนนี้มีโปรอยู่ สามสิบ ขวดกระปุกเนาะ
เหลืออีกหกขวด
อ่า ต่อไปก็จะเป็น ร้อยห้าสิบ ส่งฟรี
ใช่
นะครับ
สิบส่งฟรี
ก็คุณก็จะได้ลุ้นไปเที่ยวเกาะเสม็ด
ใช่
เมื่อครบเมื่อครบออเดอร์การซื้อทั้งหมด ห้าร้อย ออเดอร์
ครับ
ใน ห้าร้อย คนนั้นก็จะได้รับการได้หนึ่งรางวัลนะครับหนึ่งรางวัลไปเที่ยวเกาะเสม็ดก็จะไปได้สองท่านนะครับ
อ๋อไปแบบเป็นครอบครัวได้ผัวเมียก็ได้
คือสองท่าน
ครับ
แล้วสองคืนด้วยนะครับสองคืนด้วยที่วิมานเสม็ดรีสอร์ทอยู่ที่เกาะเสม็ดนะครับ
อ๋อ
ส่วนค่าเดินทางก็จะ support ให้ด้วยนะครับ
อุ้ยหาที่ไหนไม่ได้นะทุกคน
แมน
ซื้อแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท กิโลเดียวก็ได้ละได้ไปละ
มีสิทธิ์ลุ้นทุกท่าน
มูลค่าก็ไม่น้อยหลักพันไปปลายๆเลยแหละถึงเกือบหมื่นนะผมว่า
โอ้
ถ้าคนอยู่เชียงใหม่กับค่าคนค่าเดินทางก็คือ support ให้ก็ได้
ครับ
ก็ถือว่าคุ้มค่าครับผม
คุ้ม
เงินร้อยห้าสิบแลกเงินหมื่นในหนึ่งต่อห้าร้อยก็ถือว่าโอเคอยู่ครับก็คล้ายๆเขาซื้อเลขรางวัลสามตัวเนาะ
ใช่
ก็หนึ่งในพันอันนี้ก็หนึ่งในห้าร้อย
ครับ
แล้วบัดนี้หนึ่งพอครบพันออเดอร์ได้รุ่นอีกสองรางวัลครับไอ้
อืม
สองรางวัลรางวัลละสองท่านก็จะกลายเป็นสี่ท่านนะรวมก็ แล้วก็คนห้าร้อยแรกก็ได้ลุ้นด้วยนะ
ครับ
หมายความว่าคนที่ซื้อห้าร้อยแรกท่านแรกเนี่ยคือสองเด้ง
ครับ
ได้ไปเที่ยวสองเทือถ้าจับได้สองเทือ
อื้อหือคุ้มมากนะนะก็ฝากสินค้านะที่อยู่ที่นะฮะดีๆการ์เด้นนะทุกคนนะฮะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับท่านที่อยากจะได้สินค้าแล้วก็ลุ้นรางวัลไปเที่ยวนะฮะ
เกาะเสม็ด
เกาะเสม็ดนะฮะ
วิมานเสม็ดรีสอร์ท
ไปเสม็ด
เอา
เสร็จทุกราย
ฝากด้วยแล้วกันนะครับนะฮะ
สวยมาก